พี่นักว่าหรอบ่
มาแล้วครับผม
คือบอกมาจอดแต่เสาๆเนี่ยเพราะได้ถือเรียกแนวสั้นเอาดอกตรงนี้เหรอ
หกศูนย์ไง
จริงเหรอ
หกศูนย์หก
รถแห่โตเกียวบอสบิ๊กอ่า พรุ่งนี้น่ะเราจะเป็นฟรีคอนเสิร์ตอยู่ที่บึง บึงแก่นนครมิโทรศัพท์บอ เปิดไฟไหนมันมืด บึงแก่นนครพี่น้องเสี่ยวรถไปแห่ยุอันยุหันเพื่อเพื่องานการกุศล นะครับผมแล้วก็ คือ ผมจะขายบัตรกลุ่มปิดแล้วก็หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเหลือเท่าไหร่ผมจะเอาเงินโอนให้ทำบุญให้กับ คนที่น้ำท่วมอยู่ภาคเหนือนะครับพี่น้องผู้ประสบภัยที่ว่าเพิ่นยังท่วมอยู่ นะครับแล้วก็ อ่ามื้ออื่นนี่จะเป็นแห่ออกจากวัด แห่ออกจากวัดอ่า พระธาตุหนองแวงวัดหนองแวงพี่น้องแล้วก็จะแห่ไปมองเฮาสิเลนมื้ออื่นนี่เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็คือผมจะขายบัตรกลุ่มปิดพรุ่งนี้ก็จะมีครูจุนนี่ก็จะมานะครับเล่นอยู่ริมบึงขอนแก่น คือใครซื้อบัตรก็ถือว่าได้ทำบุญไปเลยไม่ต้องอ่าไม่ต้องคิดมากก็คือบัตรหนึ่งใบก็คือถือว่าทำบุญไปเลยผมสิเอารถไปที่ไปกลางมือจะเอาเวทีไปกลางออก เป็น เอ่อ แปลงร่างซูเปอร์แมนแปลงร่างซิบิเลียนยูหันพี่น้องเนี่ยอยู่ริมบึง งานเพื่อการกุศลนะครับ อันนี้บอกเลยว่าการกุศลจริงๆรถแห่ของเรา โตเกียวรถแห่ กูรถต่ำกู ไปไฟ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 ใส่ ก็คือ หมายถึงว่า พรุ่งนี้นะใครจะไปใครอยากทำบุญด้วยนะคือซื้อบัตรออนไลน์แล้วหักค่าใช้จ่าย ต้นทุนออกแล้วเหลือกำไรอะไรที่เอาไปให้น้ำท่วมแล้วกับมือมีมีจุดรับบริจาคก็คือพรุ่งนี้มีจุดรับบริจาคที่บึงแก่นนคร มีจุดรับบริจาคย้ำด้วยนะครับผมเรามีจุดรับบริจาค ในการ ในการที่จะมีจะมีรถรถจากอะไรนะ เอส ซี จี บอก
ครับผม
รถบรรทุกจาก เอส ซี จี เออ รถบรรทุกจาก เอส ซี จี นี่เพิ่นสิรับของจากโตเกียวนี่พรุ่งนี้ใครมีน้ำอ่าใครมีข้าวสารอาหารแห้ง มีพวกผ้าอนามัยของใช้จำเป็นต่างๆที่ มันใช้พวกอาหารแห้งมาหมอกมากมากปลากระป๋องปลากระป๋องสามารถเอามามอบได้ที่ บึงแก่นนครผมจะมีการตั้งเต็นท์ จุดรับบริจาคแล้วคอนเสิร์ตเราจะเล่นฟรีให้คนมาชมฟรีแล้วก็มีตู้หยอด มีตู้หยอด โอ้ข้างหลังหน่อย มีตู้หยอด อยู่หน้างานเลยมีตู้มองให้หยอดพี่น้อง หยอดอยู่มองหนารถแห่ละกะใครที่ซื้อบัตรออนไลน์พี่น้องทั่วประเทศ หากต้นทุนออกแล้วกำไร เราให้ไปเลยให้บริจาคไปเลยเขาจะปิดบัญชีให้นั่นเลย คือ เฮาบอมี่เราไม่ได้ทำบัญชีรับบริจาคเนาะน้ำน้ำท่วมเนาะคือใครอยากบริจาคก็คือทักมา แล้วก็ทักมาในเพจเลย แล้วก็ ผู้ใดซื้อบัตรกุ้มปิดมือนี่อีพีอะไรนี่อันนี้พี่อะไรยี่สิบหกวะ
พี่โบครับ
อีพียี่สิบหก เสื้อผ้าได้เอามาเลยเสื้อผ้าเอามาเยอะๆเลยเพราะมันคนต้องการเสื้อผ้าเยอะ เสื้อผ้ามาเลยอืม เสื้อผ้าเอามาเลยใครมีเสื้อผ้า ที่ใช้แล้วสภาพยังดีอยู่หรืออยากเอามาแบ่งปันคนคนที่เขาแบบประสบอุทกภัยอะไรเงี้ย เออคนที่เขาประสบอุทกภัยก็ก็เอามาเลยพรุ่งนี้ที่บึงแก่นนครเด้อ รถแห่เริ่มประมาณบ่ายสามครึ่งจะจอดตรงนั้นแล้วนะครับบ่ายสามครึ่งประมาณบ่ายสามไม่เกินสี่โมง จะจอดที่ตลาด ตลาดตรงบึงแก่นนครตรงริมบึงแก่นนคร ใครมีเงินสดอยากเอามาหยอดกล่องก็มาหยอดเลยใครมี ข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะครับเอาไปบริจาคได้เขาจะมีรถ อ่าพรุ่งนี้วันที่วันที่สองเนาะ วันที่สามวันที่สี่อ่ะเขาจะ เอารถมายกไปแล้วก็ขนจากบ้านเรานี่แหละขอนแก่นนี่ไปกรุงเทพเลยอะไร เออปิดหน่อยเด้อ เขาจะเอารถมารับรถจาก เอส ซี จี เสื้อผ้าใช้ได้จนถึงหน้าหนาวเลยใช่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 เขาอยู่ภาคเหนือด้วยเลยมันหนาว อยู่ภาคเหนือมันหนาวพอพี่น้องใครซื้อบัตรตอนนี้นะครับพรุ่งนี้ โตเกียวเต็มเต็มรูปแบบเต็มโชว์ โตเกียวเต็มโชว์เต็มรูปแบบพี่น้อง ยูริมาไหมยูริมาพรุ่งนี้ยูริมานะเออตายกูแม่มึงติดอย่างคนแม่มึงเลย ฮะ
สวัสดีครับ
ยำยัง
แคบหมูปฏิบัติฟินแลนด์ครับผมแป๊บแป๊บ
หยาบบอ
มันหยาบปล่อยแห้งครับ
แก้วแตก
แก้วแตกโป้ง
อยากคือเยอะอยาก
เล็ก
เอาเชิญพี่น้องเอาเรื่องมืออื่นเนี่ยเขาไลฟ์สดกลุ่มปิดอีพียี่สิบหกเป็นไลฟ์สดเพื่อการกุศลเราจะขายบัตรมีการแสดงรถแห่หน้างานชมฟรีใครซื้อบัตรตอนนี้ดูคอนเสิร์ตพวกเราพรุ่งนี้หักลบกบค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่าไหร่เราก็จะบริจาคให้กับทาง ภาคเหนือผู้ประสบภัยเออใครครูจูนนี่มาไหมครูจูนนี่ตามจริงอะบอสน่ะเกรงใจไม่ให้มาเพราะพรุ่งนี้เป็นวันอะไรวันจันทร์ใช่ไหมแต่ครูจูนนี่
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ วันนี้ไม่ได้มีแล้วไม่วันจันทร์
ครูจูนนี่น่ะบอกว่าจะมาช่วยเหมือนกันเออ
เรียนเชิญนะคะทุกคนทุกคนเลยที่มาได้ซื้อบัตรเด้อฝากซื้อพี่น้องจ้า
งานงานเริ่มประมาณสี่บ่ายสามครึ่งบ่ายสามครึ่งก็มาเจอมามามารอได้เลยแต่เราจะเริ่มแห่จากวัด วัดหนองแวงหรือวัดท่าน
อ่าเรา
อันเดียวกันค่ะวัดเก้าชั้นใช่ไหม
วัดเก้าชั้น
วัดระแวง
วัดหนองแวง เราจะเริ่มแห่จากวัดหนองแวงอืม
ฝากพี่พี่แม่ด้วยครับเนื้อซอยกันนะครับผมบัตรที่เราขายได้เท่ากับสีเอาไปซอยผู้ประสบ
อีพีสำหรับ อี พี นี้เนาะ อี พี ยี่สิบหกคือดูรถแห่คอนเสิร์ตรถแห่ริมบึงแก่นนครอย่างเดียวเลยเออริมบึงอย่างเดียวเลย
ชอบมากก็ได้เที่ยวไปจากนะ
ใช่คือตอนนี้บางคนอยากโอนเงินมา พี่น้องซื้อแค่บัตรแล้วหักลบกบนั่นก็จะขึ้นที่เหลือไปเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดบัญชีส่วนกลางไว้ตอนนี้บัญชีส่วนกลางมันต้องไปขอใบอนุญาตอะไรที่เกี่ยวกับน้ำท่วมนะพี่น้องมันจะมีรายละเอียดแต่ว่านี่คือง่ายๆเลยเพียงซื้อบัตรคันเจ้าอยากคิดพันหนึ่งเจ้าก็ซื้อบัตรมันครบพันหนึ่ง ซื้อกี่ใบก็ได้เออซื้อจักใบก็ได้พี่น้องแต่ว่าการเป็นการโอนเขาส่วนกลางไปเปิดอันเพื่อน้ำท่วมมันต้องไปขออนุญาตหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเก้าสิบมันจะไม่ทันน้ำมันจะแห้งก่อนคนที่เขาใช้ต้องการของมันกับสิบได้ท่านบริษัท
เป็นการร่วมกันทำบุญช่วยกันทำบุญพี่น้องเด้
ซอยกันทำบุญนะครับผมกับพวกเราโตเกียวมิวสิคนะครับผม
อ ช่วยกันนะคะ ทุกคนบัตรสองใบนะคะสองใบสามใบก็ว่าไป
ช่วยกันนะคะทุกคน
ร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ทั้งทำบุญ ได้ทั้งบันเทิง
สนุกสนานแน่นอน
คือ บางคนแม่อยากเฮ็ดสามพันสามารถซื้อให้มันครบสามพันได้แล้วยังไงก็ต้องหักยังไงมันเหลือยังไงก็ต้องหักเข้าไปกับทำบุญเหมือนเดิมเอ้ยบริจาคทำบุญสิบริจาคเหมือนเดิม
ได้
อืม
อ๋อ
ใครโอนแล้วก็คือสามารถแจ้งคดีมาได้เลยเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มพรุ่งนี้ บ่ายสามครึ่งก็เริ่มแล้วล่ะประมาณบ่ายสามก็เริ่มขยับไปเยื่อนกันแล้วเริ่มจะเริ่มแห่จากวัดวัดหนองแวงพระธาตุหนองแวง
อ๋อแห่ใช่ไหมนึกว่าไปจอด
แห่แล้วไปจอดมันมันใกล้มากใช่ไหมมันอ้อมไปข้างหลังเฉย
แม่จ้ะ
ใช่ค่ะมันใกล้
แค่แป๊บเดียวเพราะว่าถึงชั่วโมงเนี่ยแต่ว่าถึงชั่วโมงกับฮอตแล้วแล้วก็ก็จอดอยู่ที่
เออ น่าจะแห่ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับเพราะเราไม่ได้ไม่ได้แห่จริงจังเราจะไปเร็วๆเลย
แล้วก็อะไรอยู่ที่ลาน
อืม
ลานที่เขาไผ่ทอง
ลานตลาดบึงแก่นนั่นแหละ
ใช่บึงแก่นนคร
ลานตลาดบึงแก่นเลย
ค่ะพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะเอ่อผู้ใดอยากทำบุญอยากช่วยเหลือช่วยเหลือเอ่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ซื้อจักใบก็ได้อยากทำบุญพันหนึ่งซื้อให้มันครบพันหนึ่งสิบใบพันสองนะคะ พี่น้องกสิได้ร่วมทำบุญกับพวกเรานะคะ
จากเมาคือแบบบางคนตั้งใจจะมูยักสองพันแต่ว่ามันไม่มีไม่มีบัญชีกลางก็ซื้อใบบัตรเหมาตามราคาได้เลยเพราะยังไงแล้วเราหักน้ำหนักหักหักต้นทุนเสร็จแล้ว
ใช่
หักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วยังไงก็ต้องมอบให้กับทางผู้ประสบภัยเหมือนเดิม
ว้ายคนสวย
ทุกคนช่วยกันนะคะพรุ่งนี้แล้วนะคะ
หวาน
เอ่อ
หวานหยือ
<laughs> ก็เลยก็เลยก็เลยสอนไม่
เออเออบอบอบอช็อตบอช็อต
มาต่อต่อ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนือกันด้วยนะคะทุกคน
คือถ้าเกิดจะซื้อกดกดลิงก์ตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เราเสร็จภารกิจจากการฟังอภิธรรมมาแล้วเราก็มาต่อที่นี่เลย อืมนาทีเขาก็ต้องแยกออกไปพี่น้อง
งั้นก็ต้องไปต่อ
งานต้องไปต่อบุญเราก็ต้องทำต่ออ่าผู้ประสบภัยที่ต้อง
น้ำท่วมก็ยังท่วมอยู่
ตอบแทนสังคม ก็ต้องทำต่อคน
หรือขันธนามันแห้งแล้วมันก็ต้องมันจะมี after shock หรือ after แบบ
พังไม่สภาพเขานี่จะไหล
ใช่
บางบางคนสภาพไหลไปกันน้ำหมดเลยนะ
เพราะมันหมายความว่าซอยเชียงรายจังหวัดเดียวว่าหมายความว่า
กระจายกระจาย
ช่วยจังหวัดเดียวก็คือภาคเหนือเพราะว่าเรามีเรามีพี่ๆที่ที่เป็นคนที่จะนำพาของอย่างต่างๆที่เป็นสิ่งของ
จากอะไรนะโกกีรถอะไรนะบริษัทอะไรนะที่จะมารับของเรา เอออธิบายอธิบายเรื่องของนะว่า เมื่อใดจะไปยังไงอะไรยังไง
ก็พรุ่งนี้ใช่ไหมคะพรุ่งนี้
รถ ถ้าคนจะบริจาคคือเขาจะต้องรับทราบอะไรบ้าง
เดี๋ยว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 กล้องก็ได้ พรุ่งนี้ก็คือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มาร่วมงานที่หน้างานที่ลือบุญแก่นนครนะคะ ก็คือสามารถซื้อบัตรจองตั๋วกับเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมบุญแล้วนะคะหนึ่งบัตรบัตรหนึ่งใบราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ถือว่าเป็นการร่วมบุญแล้วอ่าเพราะว่ารายได้จากการขายตั๋วรอบนี้นะคะ หลังจากหลังจากการที่เราหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เราจะนำไป อ่าสมทบร่วมอ่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ทีเนี้ยปุ๊บสำหรับใครที่มาหน้างานใช่ไหมเราก็จะมีเต็นท์จุดบริการ จุดที่คอยรับบริจาคสิ่งของ บางคนอาจจะเป็นเสื้อผ้าบางคนอาจจะเอา
เงินสด
บางคนอาจจะเอาเงินสดมาใส่มาหยอดอ่าเขาเรียก
กอง
กอง
หยอดกล่องกล่องแบบที่ที่ทีมงานเราเตรียมไว้จะมีทั้งหมดอืม
กล่องบริจาคเผื่อเผื่ออยากมาทำบุญด้วยอยากมาเจอศิลปิน
ใช่
ใช่
ใช
ด้วย
มาเจอศิลปินน้องๆศิลปินน้องซีแกมอาจจะมา
่
ทุกคน
ถือกล่องกับน้องลีโอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยน้องก้องวายุหรือว่าน้องอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคน
สลับกันถือเนาะผู้หนึ่งลองผู้หนึ่งถือยาเหรียญก็ เอฟ ซี จอยกันนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมีข้าวสารอาหารที่มาร่วมก็คือจะมีตรงเต็นท์นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ทางรถเขาไม่รับคืออะไร
ที่จะรับ สิ่งที่เราไม่รับเลยพรุ่งนี้ก็คือน้ำดื่ม
น้ำดื่มมันหนักมาก
ถาม ถามว่าทำไมถึงไม่รับเพราะว่าน้ำดื่มนะอยู่อยู่ทางผุนมีคน
แล้วทางมันเยอะแล้ว
standby แล้วมันแล้วมันแบบว่าแบบหลายแล้วมันเพียงพอแล้วนะคะซึ่งรถในรถขนส่งก็
ยังเพียงพออยู่
จะมาข่าวสารเรื่องจำเป็นอยู่ด้วยพวกกระปากระป๋องอย่างไร
มันหนัก
ปลากระป๋องมามา
เออ เนาะ
มา
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ต้องของใจอืม
อะไรที่กิน
อาหาร
อะไร
อาหาร
ง่ายๆ
เขาเรียกว่าอะไรกางเกงข้างในอ่ะกางกางเกงชั้นใน
กระป๋อง กางเกงข้างใน
หรือว่าเป็นแบบแพมเพิร์สก็สำคัญนะ
เขาเอาผู้ใหญ่
เพราะอ้อมผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเออสำคัญหมดเลยนะคะพี่น้องคะสามารถมาร่วมบริจาคได้เพราะว่าพรุ่งนี้คุณเล็กแบนโซแล้วก็คุณปุ๊กโมลิเทคก็จะมาร่วมอยู่เต็นท์กับเราด้วยนะคะเออพรุ่งนี้
ที่ตลาดที่ลานอะไรตลาดนัดริมบึงใช่ไหม
ริมบึงแก่นนครนะคะพี่น้องคะพรุ่งนี้ซื้อบัตรถือว่าทำบุญใช่ค่ะพี่น้องคะบางคน
แล้วเราได้หมวนด้วยได้หมวนคอนเสิร์ตด้วย
ในมวลได้ไปเบิ้งอ่าคอนเสิร์ตมืออื่นมีหมดเลยศิลปินโปรเจกต์หนึ่งโปรเจกต์สองครูจูนใช่ไหมน้องยูริก็มาแล้วก็ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิก
ป๊าดน้องยูริมีครูหรอเพียงแต่วันนี้
เออ ครูก็ครูจูนบอก
เสียงดี บอมีผู้หญิงเสียงดีมามาจะค้นหลักกับมาซอยกัน
ตรงกันปะ
แต่ว่าพรุ่งนี้อยากฟังครูจูนร้องเพลงรถแห่มากเพราะว่าเสียงน่าเป็นตะลองรถแห่
ไหม
เสียงนั้นมันเลิศงาม
มวน โอ้เป็นตะลองรถแห่มวนผู้อื่นผู้ใดอยู่ขอนแก่นอยู่หนางานกลับมารวมทำบุญกับพี่น้องคะย้อนกระปุก
พี่ ขันบ่มีขันบ่มีบ่มีบาดเจ็บแบบว่าโอ้แม่กับลำบากไม่ให้กำลังใจก็ได้เขาเต้นน้ำกันมวน
ไม่ให้กำลังใจก็ได้ ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทตามกำลังศรัทธาเลยทำ
ไม่ซีเรียส
ทำบุญไม่มีไม่มีถูกไม่มีแพงนะคะไม่มีถูกไม่มีแพง มือมารวมบุญกัน
พี่น้อง บริษัทแบบว่าที่จัดขึ้นมานี่แม่ได้ว่าอะไรกับบริคิดเพราะว่าบางทีอาจจะขายไม่ได้ทำบัตรแต่ว่าเราทำด้วยใจคือ
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเราเห็นคือเก่าหมายถึงว่าเพราะอะไรว่าเอามือว่าสมมติบัตรขายบอกขายไม่ได้
ใช่ ไม่เป็นไร
เราก็ทำเหมือนเดิม
ใช่เราทำเหมือนเดิม
ไหนไหนไหนเราก็ทำแล้วเราก็
เพราะรถแห่เราต้องจ่ายอยู่แล้ว
เราก็อยากเป็นสะพานบุญเพื่อ
เป็นสะพาน
เอฟซี เพื่อเพื่อ เพื่อจะเป็นอีกอีกเส้นทางหนึ่งที่สีน้ำ
ใช
ส่ง่ต่อความสุขส่งต่อของจำเป็นให้ทางภาคเหนือ
แมน ใช่เพราะว่าตอนนี้เหมือนโกกิเมื่อเช้าตื่นมาดูข่าวเนาะดูตรงนี้ปุ๊บเหมือนเหมือนข่าวน้ำท่วมแบบมันยังท่วมเรื่อยๆอยู่นะ
ยังท่วมอยู่ ท่วมอยู่
มันยังไม่ได้หยุดเลยเหมือน
แค่ข่าวอื่นกบไปเฉย
จังหวัดอื่นๆก็เริ่มท่วมอะไรเงี้ยเหมือนกันยายนเนี่ยเหมือน
พายุก็จะเข้าอีก ใช่
พายุยังมีอยู่แล้วก็จังหวัดที่น้ำท่วมนี่เหมือนมีเพิ่มขึ้นด้วยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็หวังว่าโปรเจกต์ที่เราทำพรุ่งนี้จะช่วยได้ไม่มากก็น้อยเนาะที่แบบว่าจะไปกระจาย
น้ำอะไรนะเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่ง
พื้นที่ต่างๆเพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องขอบคุณ เอส ซี จี Express นะคะขอนแก่นด้วยนะคะที่จะเป็นอีกสะพานบุญหนึ่งเนาะที่จะนำรถนะคะนำรถขนส่งของเขามาขนส่ง
บอลลูกแก้วไปไหมเปล่า
พี่ลูกแก้วน่าจะมาอยู่นะคะพี่โน้ตพี่โน้ตก็น่าจะไปแหละน่าจะไปกันหมดแหละถ้าทุกคนว่างจริงๆเราเราแอบเรียนเชิญศิลปินที่อยู่ในขอนแก่นแบบว่า
เรียนเชิญด้วยค่ะ แต่ว่า
หลังบ้านอยู่นะเขาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไง
แอบไปใช่ไหม
อยู่
เดี๋ยวเขาจะมาเซอร์ไพรส์เอออาจจะมีอาจจะมี
โอ้
อาจจะมีอ้อมขางอ้อมแอวบ้านเฮานี่แหละอยู่ขอนแก่น
เพราะเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าศิลปินที่อยู่แถวนี้มาเนาะเพิ่นบ่ได้เอาคาโต
ใช่ เพื่อนบอกค่าโต
เพิ่นมาเพิ่นมา
มา
เป็นงานการกุศล
ทำบุญ
ซอยมาเซอร์ไพรส์
มาซอยกันใช่มาเซอร์ไพรส์ผู้ใดมาเต้นอาหารกิจจับลองที่บุรเพลงอยู่นะ
แหม
ถ้าสมมติว่ามานะคะ
เอามันมาที่ไม่ที่มันจะมาอยู่บ่อื่น
เห็นไหมเออพรุ่งนี้นะคะ
อืม
พี่น้อง
จะเพลงสองเพลงเนาะ
น่าไป
เครื่องเพลงก็ได้สวยแน่
จากจากเพลงสองเพลงเขาบอกว่าอยากไปหน้างาน
ก่อนจะมา
โอ้มาได้นะคะสำหรับใครที่อยู่แถวนี้
ชมฟรี
มีน้องคนนึงบอกว่าอะไรวะอ่าเลิกเรียนน่าจะมากันเยอะเด็กนักเรียนอยู่แถวอัน
แม่
ขอนแก่นวิทย์กัลยา
คนแชร์คนแชร์หลายพันหลายร้อยอยู่นะ
ขอนแก่นวิทย์กัลยาณวัฒน์เอียงก็จะอาจจะว่าหลายอยู่เด้
มันไก่โรงเรียนมันจันทร์พร้อม
แก่นนครเขาจะ
แล้วบ่ายสาม
มัน
มากันเยอะ
ห้องแห่น่ะเป็นแบบกำลังเรียนพอดี
มามันเป็นรวม
ใช่ ตลาดกำลังตลาดกำลังเริ่มเดินเนาะเออ
กำลังเริ่ม
คนน่าจะเยอะดีนะคะพรุ่งนี้
ไม่ใช่ฟอกสิไปวันนี้
แจกไปแล้วค่ะ สิบสอง ใบพรุ่งนี้รอแจกอีกนะคะ อุ้ยสาธุค่ะสาธุนะคะ ถือว่าร่วมบุญด้วยกัน
ใครมีสภาพที่อ่าไม่ใช้แล้วก็เอามามอบได้ที่เต็นท์
ได้นะได้นะสำคัญสำคัญ เสื้อยืดเสื้อยังสีได้เบิร์ดเด้
สภาพดีแน่สภาพที่
แมน
ใช้ได้จริงนะ
ลองคัดมาแล้วก็พรุ่งนี้ก็เอามาบริจาคสมทบกันเนาะ
อืม
หลายๆรุ่นหลายๆไซส์เด็กผู้ใหญ่คนแก่ได้หมดนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
บ่มีบ่มีเอามาซอยกันพี่น้องเอามาซอยกัน
มาซอยกันได้เบิร์ดเดี๋ยวโกกีก็จะแอบคัดเสื้อเหมือนกันเสื้อยืดอะไรเงี้ยที่แบบว่าไม่ไม่ของเราก็เยอะอยู่นะ
เอาฝากไว้